ระบบสเปรย์พ่นหมอกจะช่วยในเรื่องของการลดแอมโมเนียนะคะแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้ไก่อยู่สบายขึ้นนะคะแล้วอย่างไซส์เมื่อสักครู่ที่ถามว่าใช้ประมาณเท่าไหร่งั้นเอาคำนวณเป็นต้นทุนเลยได้ไหมคะอย่างเช่นสมมติว่าโรงเรือนหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวอย่างเงี้ยค่ะ งบประมาณในการติดสเปรย์พ่นหมอกจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเมื่อก่อนนะพี่จะใช้หนึ่งหลังต่อหนึ่งชุดแล้วก็
ค่ะ
control ด้วยระบบ ควบคุมอุณหภูมิ
temp
ใช่ temp ทีนี้ถ้าเป็นกรณีเล้าที่มีปัญหาโรงเรียนอย่างที่เนี่ยนะ
อื ม ค่ะ
เล้าสิบสองเล้าอันเนี้ย พี่ใช้ตัว ปั๊มแค่หกหลังเองหกหกตัวเองมันจะลดต้นทุนลงไปมากเลย
อ๋อ หกตัวใช้ต่อสองโรงเรือน
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้
อ่าโอเค อ๋อมันไม่ได้ fix
ต่อไก่สี่หมื่นตอนนี้โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยตอนนี้ปั๊มอ่ะ เรา ดี ไอ วาย ใหม่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ปั๊มหนึ่งตัวเราสามารถ
ค่ะ
control หัวน้ำหมอกได้ถึงสี่ร้อยหัว เพราะงั้นหมายความว่าถ้าฟาร์มมันอยู่ติดกันสามหลังอย่างเนี้ยเราก็ใช้ปั๊มตัวเดียว
อ๋อโอเค
แล้วก็ใช้ระบบสาย
อืม
ลากมาแล้วก็เดิน
ค่ะอย่างปั๊มหนึ่งตัวกับหัวสเปรย์พ่นหมอกสี่ร้อยหัวเนี่ยชุดเนี้ยเท่าไหร่อ่ะชุดเนี้ยเท่าไหร่
control ที่เดียว เอ่อถ้า
จริงๆอาจจะไม่ใช่ไก่หมื่นตัวละอาจจะไก่มากกว่า
อ่าถ้าสี่ร้อยถ้าถ้าถ้าสี่ร้อยตัวไม่ใช่ไก่หนึ่งหมื่นไก่ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นอ่ะ
ใช่
อ่ะตีซะว่าไก่ห้าหมื่นตัวปั๊มหนึ่งชุด
อยู่ที่ประมาณ ประมาณสี่หมื่นไม่เกิน
ค่าสเปรย์นะคะ
ทั้งหมดทั้งระบบเลยประมาณ
แต่ถามว่ามันไม่ได้ใช้ได้ได้ในรุ่นเดียวมันใช้ได้ตลอด forever forever ดังนั้นคือแบบ
แต่ทีเดียวไงใช่ ใช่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  ก็มีใช่ใช่แล้วก็มีซ่อมแซมบ้างหัวน้ำหมอกตันอะไรเงี้ย
คุ้มมาก โอเค
ถ้าเรามีเวลาก็เอามาทำความสะอาดเพราะว่าถ้าไก่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นอ่ะแสดงว่าเป็นคนเลี้ยงอ่ะก็จะเป็นประมาณว่า
ใช้เป้
เอ่อ ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนเลี้ยงเองเจ้าของฟาร์มทำเองอะไรเงี้ยการจัดการดูแลก็ก็ก็มีเวลามากขึ้น
อ่าต้องโอเค ดู อ่าโอเค
ก็แทบจะไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
ประมาณนี้มาก
โอเคงั้นแต่ถามว่าการใช้สเปรย์พ่นหมอกกับการสะพายเป้เนี่ย ประสิทธิภาพในการใช้งาน ลดกลิ่นต่างกันไหมคะ
เอ่อถ้าถ้าเอาไปใช้เพื่อดับกลิ่นแล้วก็เพื่อเอ่อลดแอมโมเนียพวกเนี้ยใช้สะพายหลังได้
ค่ะ ใช้สะพายหลังได้ถ้า
สามวันเราฉีดครั้งนึงก็ได้
ถ้าไซส์มันไม่ได้เยอะมากดูแลเองทั่วถึงอ่ะแต่ถ้าอย่างอันนี้สองแสนตัวก็คง
ใช่ ใช่
size size over เกินไปดูแลเหนื่อยหน่อย
เอ่ อ อันนั้นอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือต้องแยกว่าฟาร์มนี้โดนร้องเรียนหรือไม่โดนร้องเรียน
อ๋อถ้าโดนร้องเรียนแนะนำสเปรย์พ่นหมอก
โดนร้องเรียนต้องใช้ต้องใช้
เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่แนะนำ
ต้องใช้
ถ้าคุณถ้าคุณอยากหายต้องใช้
เพราะอะไรคะ
มันมีเหตุผลว่าตีสี่เนี่ยใครจะไปสะพายเป้ถูกไหม
เขาใช้ temp เขาเปิดอ่ะเปิดรอบรอบเท่าไหร่บ้างถ้าโดนร้องเรียน
อ่า อ่า ใช้ temp ใช้ timer โดนร้องเรียนเหรอ
อ่ะ
โดนร้องเรียนอย่างตอนนี้ของพี่นะ
ค่ะ
ป้องกันเนี่ยสามสิบห้าวันวันนี้นะ
อ่า
ตีห้านี่เปิดแล้ว
เดี๋ยวนะเขาไม่โดนร้องเรียนคือไม่ใช่ฟาร์มนี้โดนร้องเรียนนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เขาโดนร้องเรียน
อืม
แล้วพี่เขามาเช่าพื้นที่นี้ดังนั้นเขาก็เลยลดปัญหาไม่อยากให้โดนร้องเรียนอีกอ่าก็เลยแก้ปัญหาตรงจุดนี้โดยการเปิดตีสี่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อ่าตีห้าตอนนี้ตอนนี้ไก่สามอ่ารุ่นนี้
ตีห้า ถึงกี่โมงคะ
ตีห้าแล้วก็ไปปิดแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าอ่ะรอบที่หนึ่งแล้วจากนั้นค่ะรอบที่สอง
ใช่ หลังจากแปดโมงเช้าอุณหภูมิมันก็ทำงานปกติมันก็สั่งการเอง
อ๋อแต่จากนั้นเราก็ปล่อยแล้ว
มันไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าหยุดนะแต่ว่ามันเปลี่ยนจาก
อ่า
temp มันเปลี่ยนจาก timer ไปเป็น temp
อ๋ออ๋อจาก timer เป็น temp แล้วอันนี้คือ timer รอบที่หนึ่ง
ใช่ temp มันก็สั่งการไปเรื่อยๆจนไปถึงห้าโมงเย็น
โอเค
ห้าโมงเย็น อากาศเย็นลง
ค่ะ
timer ไอ้ temp มันไม่ทำงานแล้วเอ่อ timer ก็สั่งต่อ
ไม่ได้เทมไม่ทำงานก็เป็นเป็น timer ต่อก็จะเป็นห้าโมงเย็นถึง
ต่อไปถึงไปถึงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มโอเคคือจะเป็นรอบแบบนั้นคือ
สี่ทุ่มก็ปิด ใช่
ดังนั้นถ้าฟาร์มไหนโดนร้องเรียนแล้วต้องการลดปัญหาเรื่องนี้คือไม่อยากให้มีการร้องเรียนเลยแนะนำสเปรย์พ่นหมอกนะคะพี่สมศักดิ์คะถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าต้นทุนของสเปรย์พ่นหมอกนะคะสมมติไก่
ใช่ ใช่
หมื่นห้าพัน ตัวก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทประมาณประมาณประมาณนั้นนะคือหนึ่งตัวต่อหนึ่งบาทถ้ามันแบบ
ประมาณใช่ใช่
volume ไม่ได้เยอะแต่ถ้าสมมติว่าไก่ห้าหมื่นตัวอาจจะลงทุนประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทประมาณนั้น
ใช่ มันมีมันมีเหตุผลอยู่สองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือถ้า ถ้าเป็นการร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเน้นเรื่องว่าต้องทำงานพร้อมกันทุกหลัง
อื
เพราะงั้นการประหยัดมันก็อยู่ที่ตัวปั๊มจะเป็นตัวใหญ่แล้วก็แจกจ่ายให้ทุกหลังมันทำงานพร้อมกัน
ม พร้อมกัน
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อสามสี่ปีห้าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
หัวน้ำหมอกหัวหนึ่งเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวนี้มันลดลง
เดี๋ยวนี้สิบหกบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเพราะงั้นต้นทุนต้นทุนของเกษตรกรจะต่ำลงมากเดี๋ยวนี้
งั้นก็เป็นโชคดี ใช่ใช่ถือว่าเป็นต้นทุน
สายน้ำหมอกเมื่อก่อนเม็ดหนึ่งสิบสองบาทตอนนี้เม็ดหนึ่งหกบาทอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้แหละ
ค่ะ อ่าโอเค ค่ะงั้นใครสนใจเรื่องระบบสเปรย์พ่นหมอกก็ทักมาได้นะคะหรือถามนอกรอบได้เลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่แนะนำค่ะเพราะว่ามันเป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่ทำให้กิจการเรายั่งยืนแล้วก็อยู่ได้อีกนานเลยเลี้ยงได้หลายรุ่นเลยอย่างชุดหนึ่งมันน่าจะอยู่ได้กี่รุ่นคะพี่
โอ้ที่บ้านนี่ที่ที่ใต้อะนะ
ค่ะ
ห้าปีเลยยังไม่ได้เคยเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ปั๊มตัวหนึ่ง
อืม อืม
ไอ้หัวไอ้หัวน้ำหมอกเป็นเรื่องปกตินะหัวน้ำหมอกอะต้องเปลี่ยนบ่อย
อาจจะมีตันบ้างนิดหน่อยแต่แล้วก็เปลี่ยนทีละหัวสองหัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็สิบกว่าบาทก็ซื้อบางทีก็
ค่ะ
บางทีก็ให้คนงานเปลี่ยนทั้งทั้งหมดเลยและที่เหลือก็มาแช่น้ำยาไว้แล้วมาทำความสะอาดแล้วก็เอากลับไปใช้ใหม่
ค่ะ อ๋อทำความสะอาดแล้วกลับไปใช้ใหม่ค่ะแต่ว่าปั๊มก็ใช้ได้นานอยู่แต่ถ้าเกิดมันพังก็ก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ นานนานปั๊ม ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ปั๊มอะไรก็ไม่แพง
ค่ะ ดังนั้น ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะจริงๆเมื่อเทียบกับกิจการที่ยั่งยืนตลอดไปแล้วก็ได้ทีก็หลายบาทเนาะ